ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดบ่อไร่นะฮะปีการศึกษาสองห้าหกสี่
ทุกคำบ่นว่า
ซึ่งเรามาถ่ายรูป
คือความปรารถนาด
จบกันในปี สองห้าหกห้าเดือนมีนานะครับเราไปรู้จักน้องๆปหกทับหนึ่งกันนะครับ
ี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
กอยค่ะจีนค่ะ กาแฟค่ะก้าวค่ะ เอยค่ะผักกาดค่ะวิลล่าค่ะมี่ค่ะเชลซีครับแม็กครับ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรัก
แบมค่ะ
และห่วงใย
มะนาวค่ะ
ดีฟครับ สามครับแมคโครครับ
เพื่อทำหน้าที่
น้ำแข็ง
หมิวค่ะเจมค่ะ
ยิ่งใหญ่
ไนครับชัดเจนครับอีคิวครับ
เป็นคนผู้ให้
ลอยฮานครับ
คุณครูประจำชั้นแล้วครับ
วิชา
ครูนิยมครับ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
นักเรียน จบแล้วจ้า
จากจิตวิญญาณของครู
นักเรียนจบแล้วจ้า
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
บ๊ายบาย
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวัง
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดบ่อไร่นะฮะปีการศึกษา
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
สองห้าหกสี่ ซึ่งเรามาถ่ายรูปจบกันในปีสองห้าหกห้าเดือนมีนานะครับเราไปรู้จักน้องๆป
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
หกทับหนึ่งกันนะคร
ความภูมิใจ
ั บ
มิได้อยู่ใน
กอยค่ะจีนค่ะ กาแฟค่ะก้าวค่ะเอยค่ะผักกาดค่ะวิลล่าค่ะมี่ค่ะเชลซีครับ
พานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
แม็กครับแบมค่ะมะนาวค่ะ
ว่าศิษย์นั้นไปได
ดีฟครับสามค้รับแมคโครครับ
ดี
น้ำแข็ง
เรือจ้างลำแกร่ง
ชัดเจนครับอีคิวครับ
ยังพายสุด
ลอยฮานครับ
คุณครูประจำชั้นแล้วครับ
แรงที่มี
ครูนิยมครับ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
นักเรียน จบแล้วจ้า
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
นักเรียนจบแล้ว
ทุกคนคือศิษย์
บ๊ายบาย
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำ